สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าฝนตกอีกแล้วพี่น้อง ตกสู้มือสู้เว้นพี่น้องจ้าเบิ้งบรรยากาศฝนตกพี่น้องจ้า ทั้งตกทั้งลมจ้าพี่น้อง เมื่อกี้ลมแห้งจ้ะอันนี้เซาแล้ว อืม บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ยไปไสก็บ่ได้พี่น้องจ้า เบิ่งจากบรรยากาศเป็นตะนอนเว้นบ่พี่น้อง บรรยากาศน่านอนเว้นขนาดพี่น้องจ้าเอ้ย เสียงฟ้าฮ้องดังครึมๆอยู่พี่น้อง <laughs> ไปใส่ก็บ่ได้พี่น้องเฮ็ดหยังกินน้อมื้อนี้นะพี่น้องจ้า <laughs> อันใดมีหยังกินแลงอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าอยู่ระเบียงหลังห้องพี่น้องจ้า เบิ่งจ้ะสุดลูกหูลูกตาพี่น้องฝนตกครึ้มไปเบิดจ้ะได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่พี่น้อง เป็นตาย้านบ่ เสี่ยงตายขนาดได้พี่น้องจ้าเนี่ย แต่ย้านกันนะพี่น้องเอ้ยแต่อยากถ่ายพี่น้องเบิ่งเสื้อจ้า อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อ ถ้าผู้ใดที่เขามาหาแล้วก็ อย่าฟ้าวไปไสเด้อพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิไปหาอีร้อยอีบ่โดนหรอกจ้ะ ไปแน่นอนพี่น้อง อยู่เป็นกำลังใจให้กันเด้อ สู้ๆไปนำกันจ้ะ ต้นหางนกยูงพี่น้องจ้ะงามบ่จ้ะ สีแดงอร่ำ ได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้องดังปกเป๊กปกเป๊กอยู่พี่น้องเอ้ย ได้หยังกินแลงกันเนาะส่งมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องจ้าเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งจ้ะ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องซะมื้อจ้าพี่น้องจ้า ท้าทายเสียงฟ้าฮ้องซะเหลือเกินจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้นำเด้ออย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปากันเด้อจ้าสวัสดีจ้า